ลุงแนะนำว่าถ้ามาที่เนี่ยเขาจะชอบนั่งสกายแล็บแล้วก็ชมเมืองอุดรกันถูกไหมครับคุณลุง เขาจะว่านั่งสกายแล็บแล้วก็ชมเมืองอุดรมานั่งชิวๆแบบนี้สีสันของเมืองนะฮะ แต่งตัวเหมือนแบบอยู่เมืองหนาวมากเลยครับแต่มันอากาศดีจริงๆนะที่นี่นะครับอุดรธานีเมืองตั้งใจผ่าน แต่ผมจะอาจจะมองว่าอุดรธานีเนี่ยมันเป็นเมืองที่แบบแค่แวะมาหรือมาหาเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ที่เที่ยวที่นี่เขาก็เยอะนะและที่สำคัญเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่อุดรธานีแบบจัดเต็มด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยเอาฤกษ์เอาชัยมาไหว้ที่ศาลหลักเมืองก่อนเช่นเคยนะครับวันนี้ตะลุยที่อุดรธานีทั้งวันอย่างแน่นอนอุดรธานีเมืองตั้งใจผ่าน มาไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ถ้ามาที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีแล้วพลาดไม่ได้นะครับก็คือ <laughs> การมาลุ้นรางวัลครับ มาลุ้นรางวัลที่นี่ รางวัลอยู่แผงไหนครับเนี่ย ตอบไม่ได้เลย นี่นะครับมีปล่อยนกปล่อยปลา ก็ถ้าถูกรางวัลเสร็จปุ๊บ Joy's Day สัปดาห์หน้าพบกับพิธีกรหน้าใหม่นะครับ <laughs> ขอพักไปใช้เงินแป๊บหนึ่ง มาครับมาครับมาครับโดนแดดตอนเช้าๆหน่อยโอ้โหสดชื่น นี่แหละครับเราอยู่ที่อุดรแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยววันเนี้ยจะพาทุกคนเข้าไปในเมืองอุดรแล้วก็ไปเที่ยวในอุดรนะครับแต่ก็เช้าๆนี้ 8:30 เช้าแบบนี้กาแฟสำคัญชะไหนเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟก่อนดีกว่าทุกคนร้านนี้เรามาร้านกาแฟออปชั่นนะครับร้านที่ดังนะคนในกรุงเทพเขารู้จักกันเยอะเหมือนกันนะ กาแฟก่อน สวัสดีครับพี่ สั่งกาแฟหน่อยครับ แต่วันนี้อยากเปลี่ยน feel อ่ะไม่อยากกินกาแฟมีแบบมาเมนูแบบชาเขียวมัทฉะไหม
นี่ค่ะ จะมีแนะนำเป็นตัวมัทฉะ booster ค่ะ จะเป็นมัทฉะกับน้ำผึ้งเลมอนโซดาค่ะ
มัทฉะกับน้ำผึ้งเลมอนโซดา
ใช่ค่ะ
ได้แปลกดีไม่เคยได้ยิน booster เหรออ๋อ ก็คือหลังจากที่เราออกมาจากร้านกาแฟ ออปชั่นนะครับแล้วก็มีพี่ๆที่รู้จักกันนะครับเป็นคนพื้นที่ของจังหวัดอุดรเนี่ยเขาก็แนะนำมาว่าถ้ามาร้านกาแฟเสร็จแล้วเนี่ยให้มาร้านข้าวเปียกเส้น ตรงนี้นะ ชื่อร้านว่าข้าวเปียกเส้นอุดร เมื่อกี้เราไปที่ศาลหลักเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แวะดื่มกาแฟที่ร้านออปชั่นนะครับ ไม่ต้องงงนะว่าทำไมอยู่ดีๆจากเสื้อขาวเป็นเสื้อแดงเสื้อดำนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนระหว่างจะ เอามาที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็ทำชาไทยหกใส่เสื้อ ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อหน่อยนะครับทุกคนครับ <laughs> ตอนนี้นะครับเทปอยู่ที่วัดโพธิสมภรนะครับที่อุดรธานีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหนองประจักษ์เลยทางฝั่งทิศตะวันตก ก็ขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึง เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปนะครับ อายุราวๆเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีเลยนะประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็คนที่มาเที่ยวที่อุดรเนี่ยจะนิยมมากราบไหว้ขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ เพื่อเป็นความสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตนะครับ ในการเริ่มวันใหม่ๆของคนที่นี่นะครับ ผมแล้วก็ ด้านหลังผมนะครับ ที่นิยมมากันมาก ๆเลยนะครับก็คือ พระพุทธศิลาแดงเป็นปางประทานพรที่เขาบอกกันว่าเป็นพระขอใครที่ชอบขอพรหรือว่าแบบอยากขอความสำเร็จ อยากขอเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาจะมาขอที่ปางนี้นะครับ ในเมื่อเรามาถึงแล้วอุดรธานีเราก็ต้องมาขอพรด้วยนะครับ มา เฮงเฮงปังปังเฮงเฮงปังปังแต่ไม่บอกเราว่าขออะไร ด้านข้างนี้ก็จะมีเจดีย์นะครับ มีต้นโพ แล้วก็ตรงนี้ที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็น เจดีย์ที่มีอัฐิของหลวงปู่มั่นนะครับประดิษฐานตั้งอยู่ด้านในนะครับ ผมใครที่เป็นสายพระนะครับ เกจิอาจารย์ด้านในเลยสุดยอดมากๆนะครับ สถาปัตยกรรมที่สวยงามด้านหลังผมครับทุกคนครับนี่ฮะพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีครับผม เอาแบบว่ามีสาระหน่อยเนาะเปิดรายการมานะเดี๋ยวจะดูว่ามาเที่ยวอย่างเดียวเหรอไม่มีพาอะไรแบบไปดูสาระหน่อยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ที่เมืองอุดรธานีกันด้านในกันครับ สวยใช่เล่นนะเนี่ย สวัสดีครับคุณพี่นี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อโคมครับ
พี่คมทำหน้าที่อะไรในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
เป็นผู้ช่วยภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีครับ
ผู้ช่วยภัณฑารักษ์พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีถูกไหมครับหลักๆเราก็คือทำหน้าที่ในการ
ใช่ครับ แนะนำนักท่องเที่ยวในแต่ละวันเราก็จะมีการบอกนักท่องเที่ยวว่าในแต่ละจุดเนี่ยเราจะไปเยี่ยมชมในแต่ละห้องในแต่ละห้องนิทรรศการเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับใช่
ครับ งั้นก็ต้องรบกวนพี่แล้วล่ะครับในการพาผมเที่ยวที่นี่มีอะไรยังไงบ้างครับ
ได้ครับยินดีครับยินดี ใช่ครับอย่างนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีซึ่งข้างในนี้จะเป็นการจัดแสดงบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองอุดรธานี
ครับ
ซึ่งภายในนี้ก็มีห้องนิทรรศการมากถึง 26 ห้องด้วยกันครับ
26 ห้องเหรอ
ใช่ครับพิพิธภัณฑ์เนี้ยเดิมทีเคยเป็นโรงเรียนประจำมณฑลมาก่อนนะครับก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยในปีพ.ศ.
ครับ
2547 เนี่ยโดยการร่วมมือของหลายภาคส่วนในจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเพื่อจะทำอย่างไรให้มี อาคารที่จัดแสดงบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเมืองอุดรธานีซึ่งตอนนั้นก็จะมีการรวบรวมเอาโบราณวัตถุที่ได้บริจาคมามากมายเนี่ยเพื่อมาสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นในนี้นะครับจึงทำให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อจะรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมืองอุดรธานีก็ได้แวะชมพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีก็ได้รู้เรื่องราวแล้วก็ประวัติความเป็นมาของเมืองอุดรธานีด้วยครับ
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวนุชจะพาไปดูว่าวิวก่อนการบูรณะจะเป็นอย่างไรวิจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
โอเค มาครับมาครับทางไหนครับ
อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพบรรยากาศตอนที่มีการบูรณะครั้งล่าสุดในปีพ.ศ. 2557 ครับ ใช่ครับ 10ปีที่แล้วใช่ครับ
ก็คือ10 ปีที่แล้ว ที่เราบูรณะครั้งล่าสุด
บูรณะครั้งล่าสุดใช่ครับ การบูรณะนี้ก็จะทำให้รู้ว่าอาคารอย่างเนี้ยเป็นอาคารอย่างเดียวของประเทศไทยด้วยครับที่มีการก่ออิฐมอญสลับกับอิฐไม้ถ้าได้มองไปตรงกำแพงใช่ครับถ้ามองไปตรงกำแพงก็จะมีการก่ออิฐมอญที่เป็นอิฐสีส้มๆใช่ครับ
อืม จริงเหรอ อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ คือเป็นอาคารแห่งเดียวของประเทศไทย
แห่งเดียวของประเทศไทยด้วยใช่ครับ
ที่ก่ออิฐมอญแบบนี้ผสมกับอิฐไม้
ใช่ กับอิฐไม้ครับอิฐไม้นี่เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเพราะเรายังไม่รู้จุดประสงค์ของสถาปนิกว่ามีจุดประสงค์มาเพื่อสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับแต่สันนิษฐานว่าเพื่อเกิดความยืดหยุ่นของตัวอาคารไม้นั้นมีความยืดหยุ่นครับเพราะว่ารอบๆอาคารพันเมืองอุดรธานีนะล้อมรอบไปด้วยหนองน้ำครับ
อ่าครับ โหอันนี้ Amazing นะ อันนี้ว้าวอยู่นะเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีการก่อสร้างแบบนี้ด้วยที่สำคัญคือเป็นแห่งเดียวในประเทศไทย
ใช่ ประเทศไทยใช่ครับที่พบนะครับ ทำไม
อ๋อนี่อันนี้ก็คือเป็นห้องที่เราจะบอกถึงเมื่อก่อนที่แบบ
ใช่ครับ
กี่ล้านปีนะครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นห้องอยู่ในยุคร่วมของไดโนเสาร์นั่นเองเราจะเรียกห้องนี้ว่าเมื่อธรณีแปรสันฐานครับ
เมื่อธรณีแปรสันฐาน
ห้องนี้ แปรสันฐานใช่ครับอย่างที่โคมได้พาไปดูห้องอีสานใต้ทะเลมาแล้วเราก็จะมาดูเมื่อธรณีแปรสันฐานเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในแผ่นดินอีสานก็คือไดโนเสาร์นั่นเองครับซึ่งเราก็ค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์จังหวัดหลักๆก็จะมีจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นการบ่งบอกว่าในภาคอีสานเนี่ยเคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากกว่าหลายร้อยล้านปีมาแล้วครับ
อืม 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 อันนี้ก็จะแบ่งนะแบ่งในยุคเป็นยุคเลยนะ
เป็นยุคใช่ครับ
อาณาจักรเกลือ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรเกลือนั่นเองจะเรียกเกลือในภาคอีสานว่าเกลือสินเธาว์ครับ
ครับผม เกลือสินเธานะฮะแร่ธาตุที่ปฏิวัติสังคมนี้
ใช่ครับ ปฏิวัติสังคมอีสานแหล่งเกลือที่สำคัญในภาคอีสานก็จะมีแหล่งเกลือบ่อพันขันจังหวัดร้อยเอ็ดแหล่งเกลือบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแล้วก็แหล่งเกลือแถบอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามก็ยังมีการผลิตเกลือสินเธาว์จัดจำหน่ายอยู่ด้วยครับ
อืม แล้วทำไมอันนี้คือทำไมมีต้นไทรด้วยพี่
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นห้องที่ต่อมาจากมรดกจากบรรพบุรุษเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมื่อใน 3,000 ปีที่แล้วเนี่ยในแดนสุวรรณภูมิเนี่ยมีการนับถือสิ่งลี้ลับเชื่อในสิ่งเหนือธรรมชาติเป็นอย่างมากครับ
ครับ
เมื่อ 1,000 ปีให้หลังมาเนี่ยศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธเข้ามาในแดนสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีการนับถือทั้งสามศาสนาร่วมกันเราก็ยังเห็นในสังคมไทยปัจจุบันนี้ด้วยว่าเรามีการนับถือทั้งสามศาสนาร่วมกันนั่นเองครับ
อ๋อ โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยครับ
ใช่ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องบอกเล่าเรื่องราวเมื่อพุทธศาสนาเข้ามาถึงตรงนี้จะเป็นใบเสมาครับ
ใบเสมา
เสมาใช่ครับใบเสมานี้มีจุดประสงค์เพื่อปักบอกขอบเขตพัทธสีมาในศาสนาพุทธนั่นเองครับใช่ครับอันนี้จะขุดเจอที่ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทอยู่ที่พระบาทบัวบานนั่นเองครับ อยู่ในสมัยทวารวดีครับ
Not your name. Put my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะห้องเรียนจำลองถูกไหมฮะ
ใช่ครับในห้องเรียนจำลอง
เป็นห้องเรียนจำลองถูกไหม
ห้องเรียนจำลองนี้จะเป็นการจำลองห้องเรียนราชินูทิศจำลองให้นักท่องเที่ยวได้ดูว่าบรรยากาศในการสอนของอาคารแห่งนี้เป็นอย่างไรนั่นเองครับ
อืม
แล้วก็เคยมีลูกศิษย์ที่เคยเรียนอาคารอย่างนี้มาเยี่ยมชมบ่อยๆด้วยครับ
อ๋อเหรอฮะ
พอถัดมาจากห้องเรียนเนี่ยก็จะเป็นการจำลองโบกี้รถไฟบอกเล่าเรื่องราวว่า
คืออันนี้ถูกไหมห้องสีเหลืองๆอันนี้
ใช่ครับห้องสีเหลืองๆนี้ใช่ครับเป็นการบอกว่ารถไฟเนี่ยมาถึงอุดรธานีในตอนไหนซึ่งรถไฟเนี่ยมาถึงอุดรธานีในวันที่
อ่าฮะ
24 มิถุนายนในปีพ.ศ. 2484 ครับ
2484
ใช่ครับการมาของรถไฟนั้นเอาคนจีนมาด้วยจึงทำให้เศรษฐกิจของเมืองอุดรธานีนั้นเจริญเติบโตเป็นอย่างมากครับส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องบอกเล่าเรื่องราวกับระอุสงครามเย็น
อืม ครับ
ส่วนด้านหลังของเรานี้ก็จะเป็นบอกถึงแผนที่แลนด์มาร์คที่สำคัญภายในเขตเทศบาลนครอุดรธานีด้วย
นี่นะครับเป็นแผนที่กราฟิกแบบน่ารักน่ารักเนาะการ์ตูนอนิเมะหน่อยโอเคถ้าใครที่สนใจเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองอุดรธานีนะฮะก็แนะนำให้มาที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานีแล้วก็มาหาพี่คมก็ได้นะครับมาหาพี่คม
ใช่ครับนะ เมืองอุดร ได้ครับยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับนะครับมากันได้ อันนี้คืออะไรเอ่ย สกายแล็บ ที่ยืนนิ่งๆนี่ไม่ใช่เลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปที่พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรมาแล้วครับแล้วก็เติมสารทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างของอุดรจนเต็มหัวแล้วตอนนี้ท้องมันเริ่มว่างเรามาเติมสารเข้ามาในท้องให้มันท้องอิ่มกันดีกว่ากับร้านนี้เลยครับมาดามพาเท่นี่การันตีด้วยรางวัลอีกแล้ว โอ้โหผมอยากจะพูดว่าผมตกใจกับเมนูทุกอย่างมากเลยฮะเพราะว่าดูจัดจานมาแบบอลังการมาก
จะเต็มไว้ต้อนรับน้องค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับเหนื่อย
ยินดีค่ะ
แต่ก่อนอื่นขอถามก่อนได้ไหมพี่
ค่ะ
ชื่อที่มาของชื่อร้านนะครับก็คือมาดาม
พาเท่ใช่
พาเท่ทำไมต้องเป็นพาเท่ครับ
คือเมื่อ 18 ปีที่แล้วเนี่ยที่พี่อยากจะเปิดกิจการให้คุณแม่เนี่ย
ครับ
เกษียณก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะเอาเมนูไหนที่จะมาเสิร์ฟให้ทุกคนทานนอกจากกาแฟ พี่ก็เลยคิดถึงเมนูของคุณแม่บวกกับเมนูแรกที่ทำให้เรามีชื่อเสียงนั้นก็คือมาดามคือมาดามหมุย ส่วนพาเท่เนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าปัตเต้ก็คือไส้ขนมปังเล่นคำนิดนึงใช่ก็เลยกลายเป็นใช
เล่นคำนิดหนึ่งให้มันเป็นคำว่าพาเท่ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านที่ชื่อว่ามาดามพาเท่
่ มาดามพาเท่
แต่ละเมนูคืออลังการจริงๆทุกคนครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าอาหารของพี่เนี่ยมันเป็นประสบการณ์แล้วก็เมนูของคุณแม่ซึ่งรวม5สัญชาติไว้เลย
5สัญชาติด้วย
ใช่ก็คือไทยลาวเวียดนามจีนอีสานและฝรั่งเศสนะคะเราเรียกมันว่า fusion Asian ดีกว่า
ครับ
นะคะแล้วถ้ามาที่ร้านใน signature แรกๆเลยก็คือตัวขนมปังสามสหายนี้เป็น starter กับสลัดนะคะ
ครับผมคืออันนี้
แล้วไส้ข้างในนะก็จะเป็นอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้คือไส้ปาเต้
ครับ
ในขนมปังบาเก็ตแล้วก็ทูน่าในครัวซองแล้วส่วนโรตีเนี่ยจะใส่ หมูแก้วกุนเชียงหมูยอซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของอุดรด้วย
อ่า
ก็เลยกลายเป็นเมนูสามสหายซึ่งพอใครมาทานที่ร้านต้องสั่งเมนูนี้เป็น starter
อื มอันนี้คือ
ค่ะ
starter นะฮะแล้วไปต่อไปครับ
ใช่ค่ะ ไปต่อไปนะคะก็จะเป็นโซนเมนูอาหารร้อนเฝอหมูและเฝอเนื้อของร้านมาดามพาเท่เนี่ยนอกจากความโดดเด่นเรื่องรสชาติแล้วเนี่ยก็คือตัวเนื้อเนี่ยจะมีการผัดด้วยดังนั้นเวลาทานเนี่ยรส
หมายถึงว่าตัวเนื้อ
ทั้งเนื้อหมูและเนื้อวัวเนี่ยจะต้องผัด
เอาไปผัดก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูต้องน้องต้องชิมก่อนแล้วจะรู้ว่ามันแตกต่างจากเฝอทุกที่
อ๋อเหรอ อืม
ค่ะตัวที่2นะคะที่อยากจะแนะนำก็คือข้าวต้มเห็ดชาจีนอันนี้มีสัญชาติความเป็นจีนนิดนึงคือตัวเมนูนี้ใช่ส่วนกระดูกซี่โครงเนี่ยเคี้ยวได้ทั้งคำเลยข้างในกระดูกนี้อ่อนละลายเลย
คือ อันนี้ป่ะฮะอันนี้คืออันนี้นะ อ๋อเปื่อยเลย
อันนี้ต้องชิมต้องชิมแล้วก็ในสาขาที่อุดรธานีนะก็เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งใครมาแวะที่สาขาที่อุดรพี่มี2สาขาที่อุดรเนี่ยจะต้องชิมเมนูนี้นั่นคืออาหารเช้าของคนอีสานเราเรียกมันว่าเมนูข้าวหงายนะคะ
ครับ
หมกแจ่วอ่อมค่ะอุดมไปด้วยสมุนไพรแล้วก็สำหรับคนที่อยากมาอีสานและอยากแบบว่าเอ้ยอยากกินของแซ่บๆส่วนเมนูไฮไลท์ที่หลายๆคนคิดถึงมาดามพาเท่เลยก็คือคำตัวสตูวันนี้พี่เหมยจัดสตูซี่โครงหมูตัวนี้
อืม ครับ
แล้วก็สตูลิ้นวัวมาให้ชิม
ตัวนี้ ว้าว
มันคือรสมือแม่ของพี่เหมยที่สะสมมาตลอด 18 ปีเพราะฉะนั้นเราจะมีเคล็ดลับการปรุงและวิธีการชิมซึ่งไปทานที่ไหนการกี่ครั้งทุกสาขาพอทานเข้าไปปุ๊บเรารู้เฮ้ยรสชาติเนี้ยมันคือรสชาติรสมือแม่ เฝอทานเนื้อได้ไหมคะ
ทานได้ครับ
ทานเนื้อเลือกระหว่างเฝอเนื้อกับเฝอหมู
ใช้แบบนี้เลยนะครับ
พี่แนะนำให้ชิมหมูก่อนชิ้นของหมูเนี่ยพี่เหมยทำให้มันบางมากที่สุดเหมือนเฝอ ที่เมืองนอก
เบาไร้มาก
เบาอร่อยกินสบาย
มาเนื้อนะ
นี่ เนื้อลองชิมเนื้อที่เราต้องเลือกดูว่าชอบแบบไหน
มาเนื้อนะ นี้
พี่กะแล้วใช่ไหมถูกต้องเลยเพราะว่าส่วนมากเมนูผู้ชายจะมักเลือกทานเฝอเนื้อเพราะว่าความข้นความเข้มความหอมไปต่อไม่ได้เลย
ชอบเนื้อมากกว่า อันนี้อร่อยมาก
ใช่ไหม
อันนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวพี่เหมยให้ทานไฮไลท์ก่อนที่จะไปเมนูแซ่บดีกว่า เมนูหรือไฮไลท์ที่นี่คือตัวสตูที่นี่เมื่อชิมเข้าไปเหมือนกันจะคล้ายๆกับข้าวต้ม แต่มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะข้ามสัญชาติไปอีกนิดนึง
เป็นสัญชาติไหนครับ
เป็นอันนี้จะมีความสัญชาติฝรั่งเศสไทยลาวรวมกัน
เพราะอะไรพี่
ต้องชิม เริ่มที่นี่เลย
ลิ้นวัวครับ
ลิ้นวัว ดีใจที่น้องชอบ
ขอบคุณมากครับพี่เหมยครับ
ยินดีครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาต
ลุยเลยครับ
ลุยทุกอย่างที่มีอยู่บนโต๊ะนี้
ลุยเลยครับ
ได้ครับ
ครับ
คุณลุงแนะนำว่าถ้ามาที่เนี่ยเขาจะชอบนั่งสกายแลบแล้วก็ชมเมืองอุดรกันถูกไหมครับคุณลุง เขาจะแบบนั่งสกายแลบแล้วก็ชมเมืองอุดรมานั่งชิวๆแบบนี้สีสันของเมืองนะฮะ โอเคถึงแล้วครับทุกคนครับ ศาลปู่ย่าตายายเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนคนละ20 บาท20 บาท โอเคอันนี้4 คนนะครับขอบคุณครับ เอาละทุกคนเมื่อกี้ผมเดินเลาะจากนี่มานะถนนคนเดินของศาลเจ้าปู่ย่ามานะครับแต่ตรงนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นเขตที่เป็นศาลเจ้าของปู่ย่าจริงๆนะครับซึ่งเราสามารถเดินเข้ามาถ่ายรูปดูปลาคาร์ฟแบบนี้ได้นะครับพอเสร็จจากตรงนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์มันจะมีตลาดถนนคนเดินตรงนี้นะครับก็มาเดินเล่นได้หาซื้อของกินแล้วก็มานั่งเล่นๆชิวๆได้ เดี๋ยวผมขอเดินเล่นในนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินอร่อยๆตรงนี้กัน นะครับไป หนึ่งวันของเรานะครับทั้งวันนี้ฮะกับเมืองอุดรเมืองที่ต้องบอกว่าเป็นเมืองตั้งใจผ่านนะไม่ใช่เป็นเมืองแค่เมืองผ่านแล้วนะเป็นเมืองที่ต้องตั้งใจมาผ่านเลยนะครับผมรวมมาถึงสายกินอย่างผม พลาดไม่ได้ ของกินเยอะมากตลาดของกินเยอะมาก ใครที่ชอบแบบมาทริปแบบนี้นะครับอุดรธานีก็เป็นอีกเมืองนึงเลยที่อยากจะแนะนำให้มานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายบุญสายไหว้พระสายมูสายอะไรเงี้ยสายกินแบบนี้ก็มากันได้ที่อุดรธานีของกินเยอะมากสนุกมากรูทการท่องเที่ยวสัปดาห์หน้าเทปจะไปที่ไหนติดตามกันให้ดีนะครับ Joy's Day ถนนแห่งการเดินทางทุกวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทางช่องททบ 5ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ